อันนี้บอกให้ลูก
เอา
ปั๊มก่อนนะปั๊มให้มันลมมันแน่น
เออเขาต้องใช้หัวปั๊ม
นี่มันเป็นป่าอยู่นี่ประมาณไร่กว่าว่าท่านได้ปลูกนะ
กดหิน
ครับกดเลย
เอาออกดีนี่เมื่อกี้ไม่ค่อยออก
ห้าสิบบาทนะอันหนึ่ง
อืม
มันต้องปั๊มลม
ผมซื้อมาพันอัน
โอ้คนนั้นนะเขาเอาแบบนี้ก็ได้มั้ง
ครับเนี่ยผมแถมให้พวกนี้แถมให้หมดแหละ
เออ
ไม่ต้องไปซื้อเครื่องพ่นยาอยู่
มันต้องโยกใหญ่
โอ้ <laughs> จะออก
วัวไหนวัวมันตันมั้ง มันขี้ยางมั่งอะไรมั่งอยู่นั้น
เอาเจ้าก็เฮ็ดใส่ลูกกันนั่นเฮ็ดเบิ้งเจ้าอันที่เฮ็ด
ฮะ มันเฮ็ดน้องมันรอดเดี๋ยวนี้ต้องโยกโยกความบีบความ
โอ้ออกมาปวด
มันนั่นมือเคลื่อนบ่ว่าเลี้ยวทอน โยกบ่
อ่ะอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าหัวไหนมันออกดีถ้าสุดตรงนั้นมันก็ออกนะหรอก
เนี่ย
อ่า
เนี่ยเขาดูว่าเออเนี่ยตำรวจยัง ใช้ยานี้
เพราะว่าตำรวจต้องรัก
เกษตรอำเภอ
ช่วยเหลือประชาชน
ผู้กับอะผู้กับเซกา เขาบอกเอออะไรนะ ตอนแรกก็ว่ายาเด้งมั่งอะไรมั่งไงบอกว่าเออถ้ายาเด้งก็
ไปได้ต้น
ติดคุกหัวโตอ่ะ
ตรงโคนมันยังไม่
ใส่บังดู
เออ
เสียเสียบ่
เออให้ฟังให้ฟัง
อำลองรวดไป
ครับอ่าไม่ชุ่มไปเลย
หาไปชุ่มเลยเพิ่นว่า
เอาชัวร์
เอาบัดนี้
วิ่นเด้เอา
ใส่บังดู ไหน
วินได้เฮ็ดไปเฮ็ดมา
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ๆ
เวลาฉีดอะแล้วหลอดใส่แมสปิด
ยางอ้อมสองรอบวินแล้ว
กรีดยาง
หน้าปิดปาก
ฮะ
หัดใหม่ๆนั่น
ด้วยเวลาฉีดอะ
โว้ย
เผื่อบางทีเราแพ้เราอาจจะเป็นภูมิแพ้มันได้ใช่พวกเนี้ย
วิ่นแล้วย่ำขึ้นเนาะ
ยานี้มันมี
มันสะสม
ยาตัวหนึ่งมีฟอร์ลินอยู่ ครับมีฟอร์ลินนอกนั้นไม่มีอะไรอะ
ใช่ต้องใช้แมสปิดปากปิดจมูกเอาไว้
มันสิเป็นหยัง
เป็นที่โอ้
พ่อลิ้นมันสิเป็นหยังเนี่ย
ฟอร์มาลินก็เป็นนะฉีด
ใช่คือ
แต่น้ำปลาปลากินอยู่เนาะ
ศพอะ ไม่ใช่คอดีนะนี่ฟอร์มาลีนยาฉีดศพอะ
ฟอร์มาลีนไม่ใช่คลอรีนจ้ะ
ผมเรียนยาฉีดศพเด้
อ๋อ
เพราะรักษาพวกเน่าไงมันแห้ง
เอาฉีดนะหลอด
มีก็มีฟอร์ลินอยู่ในนี้
พอแล้วนี่เนาะ
พอแล้วชุ่มแล้วนะชุ่มมากเลย
ครับ
เอาไปเลย
เอาเปลืองนะเปลืองนะถ้าไปรับเหมาเปลืองนะ
อ๋อ อ๋อลองเบิ่งเนาะ
กับกรีดอีกทีนะกรีดกรีดแล้วก็ป้ายยา
อ่านหลอดกรีด
ฮะ
กรีดแบบที่พี่เขากรีดอ่ะ
ที่ฝังนะ
ได้บาดใจเลย
ใช่เอา
มองดูเบิดต้นขนาดเขาถากซ้ำนี่มันยังบ่ออกบ่ คิดว่าจังได
นี่วะห้อยเราขีด
ครับครับใช่กรีดเราเดิมมันนะ
จ้ะ กรีดลึกๆนะ
บางทีถากแล้วร่องมันเสีย
มันถึงแกนแล้วได้หรอ
ครับ
เออ
ใช่อ่ะ
กรีดเลย
นี่นะมองเรากรีดเออ
จำได้บ่ล่ะเนี่ยวิธีขีดยาง
บ่ได้กรีดโดนนะสิ
ใครอะนหลอดเหรอ
เออปิดในอย่างเดียวเดียว
แค่เดือนเดียวจะทำเป็นเดือนเหรอ
อีกข้างนึงที่เรากรีดนะ
ครับ
เพราะมันถึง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 ข้างในมันแล้วอะถึงไส้มันแล้วแค่นี้แหละพอแล้ว
ครับใช่อะถึงแก่นยิ่งดีอะถึงแก่นนะ
อืม
ซึมซึมออกมาหน่อยนึง
อืมนี่ปากนึง
อีกหน้าด้วย
อีกหน้า
ทิ้งนาบ่ครับ
ครับ
หน้า
เออนี่ปากนึงที่เรากรีดไว้นี่
โอ้ มันแม่นบ่ล่ะ
ที่นั่น
ครับต้องกรีดสองข้าง
ต้องกรีดสองข้างเอาไว้นี่กัน
ฮะ
ฝั่งนี้ก็จะข้างนี้กินฝั่งนี้ก็จะข้างนี้กินเลย
อืม
ก็หายก็นั่นแหละหน้าเก่าแล้วกรีดต่อไป
เอาป้ายนะหลอด
ครับจะไป
หืม
ป้ายยาป้าย
มาพูดจัดการแม่
กดเขียว
แฟนจะได้มาหรอบ่
อันดี
แล้วทำไมตัวเองไม่ทำล่ะ
แต่แนวไปอยู่ไส
นี่ดี
บ่แนวไป
นี่ดิเพิ่นเอาใส่นี่ได้ล่ะ
เอาไป
ปกติใส่คุแล้วก็จุ่ม
ใส่กับคู่หน่อยเนาะ
ครับ
มันคอยบ่เฮีย
กระโปยางในบ่นั่นเอากระโปยางยังมาจุ่ม
เทไปเลยครับไม่เป็นไร
ปั๊บ
ครับอ่าแน่นอน
ข้างนั้นก็เทหน่อยก็ได้
ครับยังไงที่ไหนครับ
สีสีคือหอมใช่ปะ
หอมตรงไหน
ให้เขาว่าเหม็นนะ
ฮะ
หอมตรงไหนเนี่ยเทใหม่นะหลอดเออ
ฮะ ตัวนั้นเอาอีกอยู่วะตัวน้ำแม่น้ำใส่มนุษย์
โอ้โอ้ตาม แกฝากเสร็จหรือยัง
เอาละเอาเดี๋ยวน่าจะไปตากขั้นถ้ามึงไปคุณ
ครับ
โอ้
กับเรา
ไม่ก็ไปไป